มาดูครับ อย่าเพิ่งได้ซื้ออะไรนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ เป็นอาการที่ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ปั๊บ นี่ นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า หมุนเหมือนไม่มีแรงนะครับผม ถ้าหมุนเหมือนไม่มีแรงแบบนี้ส่วนใหญ่ชอบคิดว่าซีเสื่อมนะครับผม ซีเสื่อมก็พากันไปซื้อมาใส่ ซีหน้าตาซีนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน หน้าตาซี อ่ะหน้าตาซีก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วแต่ค่านะครับผมของพัดลม แต่ถ้าเป็นฮัตตาริตัวนี้นะครับผม คาดว่าน่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราซื้อกันก็ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ตัวนี้น่าจะ หนึ่งจุดแปด ให้เดานะครับ อาการนี้เหมือนไม่มีแรง ใบพัดไม่ฝืด เห็นไหมครับ ใบพัดไม่ฝืด แต่ที่มันไม่มีแรงเพราะว่าแกนมันสึกหมดแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมยกให้ดู นี่ เห็นไหมครับ คือแกนมันหมดสภาพนะครับผม อาการนี้คือต้องเปลี่ยนบูชนะครับผม เปลี่ยนบูชกับแกนนะครับ แต่สำหรับผมที่ร้านนะครับ จะเปลี่ยนเป็นลูกปืนเลยนะครับผม เดี๋ยวหลังเปลี่ยนลูกปืนเดี๋ยวมาให้ดูนะครับผมว่าทำยังไง อ่า นี่เห็นไหมครับ แกนที่มันสึก นี่ อันนี้ก็คือเศษนะครับ เศษแกนที่มันสึกออกมา แกนกับบูชนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบูชที่สึกมากกว่าแกนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันโยก ทำให้เวลาเปิดแล้วมันจะดึงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ไปติดกับตัวทุ่นนะครับ ทำให้มันหมุนฝืดๆมาดูอุปกรณ์นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้เป็นตัวเหล็กนะครับผม เป็นเบ้าลูกปืนเหล็กนะครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้แบบ แบบนี้นะครับผม พอใช้ไปได้ไม่นานนะครับ มันก็จะเป็นอีกนะครับ เพราะว่าตัวซีลยางมันบี้ลงนะครับ พอเจอความร้อนแล้วมันบี้ลง มันทำให้เกิดอาการ กินข้างหนึ่งนะครับ กินข้างหนึ่งนะครับ มันอาการมันก็จะเหมือนเดิมก็คือถูทุ่นถูกับตัวขดลวดนะครับ นี่ ก็ของเดิมก็เนี่ยเหล็กพับนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้สวมเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับผม แทนตัวเดิมก็คือใช้ตัวเดิมเลยนะครับ แค่เพิ่มตัวนี้กับลูกปืนนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวเหล็กนะครับ เบ้าเหล็กก็คือมันจะแน่นกว่านะครับ ตัวลูกปืนมันจะลงล็อกพอดีนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนลูกปืนได้ดีด้วยนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมี ตัวเบ้านะครับผม เบ้าลูกปืน สปริงดันลูกปืนนะครับนี่ ลูกปืนนะครับ แล้วก็ ตัวแหวนรองระยะตั้งระยะนะครับ ต้องใช้นะครับตัวนี้ เพราะว่าระยะมันจะไม่ได้เวลาเราเปลี่ยนเป็นลูกปืน ลูกปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นเบอร์หกศูนย์แปด แซด อ่ะไม่โฟกัสนะครับผมเดี๋ยวหามุมให้โฟกัสเห็นก่อน อ่ะสรุปไม่เห็นเป็นหกศูนย์แปด แซด นะครับตัวนี้ นี่ของผมก็จะซื้อมาไว้เยอะอยู่ไว้ทำนะครับ อ่ามาดูหลังจากถอดนะครับผม มาดู ภายในว่ามีอะไรมั่งนะครับนี่จะเป็นตัวขดลวดนะครับผมที่มันถูกกินเห็นรอยไหมครับตรงมุม ตรงตรงมุมด้านในตรงเนี้ยเนี่ยนะครับผม ก็ ตัวทุ่น นี่ เห็นไหมครับ นี่รอยที่มันสีกันเข้าไปนะครับผม ที่แกนมันเสีย อันนี้เปลี่ยนลูกปืนแล้วอันนี้ยังไม่เปลี่ยนของเดิมก็จะเป็นสภาพนี้นะครับนี่ ตัวซีลยางที่ผมบอกตอนแรกก็คือเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่แทนที่ข้างในตรงนี้นะครับผม ถอดออกมามันจะเจออะไรบ้างนี่เราจะเจอแผ่นซับน้ำมันนะครับผมเหลือแค่นี้เองนะครับมีบูทมีสปริงกดบูทนะครับผมตัวรองนะครับแล้วก็ตัวเสื้อนะครับนี่ตัวนี้ที่เราใส่ลูกปืนนะครับพอใส่ลูกปืนเข้าไปเราก็จะยัดเข้าไปลักษณะนี้ นี่นะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปเลยนี่ลูกปืนเขาก็อยู่ด้านนี้นะครับ แต่ใช้ไปนานๆไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้หลังจากลองใช้ก็เลิกใช้ไปเลยก็อะไรเหลือเต็มกล่องครับ ก็คือมันใช้ไม่ดีก็เลยไม่ติดนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นแบบบูทเบ้าลูกปืนลักษณะนี้เลยนี่นะครับ ใส่มาก็เนี่ยเหมือนเดิมเหมือนของเดิมเนี่ยครับ เบ้าลูกปืนมีสปริงข้างในนะครับผมข้างในมีสปริง เห็นไหมครับอันนี้ก็รอยที่มันกินเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเศษเหล็กฝั่งนี้ก็ยังมีก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนฝั่งนี้แล้วก็ประกอบเข้าคืนเดี๋ยวก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปต่อให้ดูว่าเปลี่ยนแล้วมันหายไหมครับ อ่าพอเราใส่ลูกปืนนะครับทั้งสองด้านแล้วอ่านี่คือของเดิมมาดูที่มัน สึกนะครับ ชัดไหมเนาะ อ่านี่ครับมันกินไปจน แหลมหมดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวมาดูบูทใหม่กัน ถ้าบูทใหม่ นะครับที่มันยังไม่สึกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงหาให้ก่อน บูทใหม่ไม่มี อ่าใกล้เคียงแล้วกันนี่ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือบูทไม่สึกนะครับบูทไม่กิน แต่ตัวนี้โดนกินแล้ว ต่อไปก็เป็นการตั้งระยะหน้าหลังนะครับผมเพื่อให้มันพอดีกับเบ้าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เวลาถอดนะครับผมแนะนำให้วางลักษณะนี้หรือหาผ้ามารองนะครับอย่าคว่ำนะครับเพราะคว่ำ เผื่อทองแดงมันไปถูกับพวกปูนพวกวัสดุที่เราคว่ำนะครับมันจะทำให้ขดลวดช็อตได้นะครับอันนี้ข้อควรระวัง ส่วนการตั้งระยะผมมีคลิปก่อนๆแล้วนะครับผมว่าทำยังไง มาครับผมหลังจากตั้งระยะเสร็จนะครับนี่อันนี้คือผมตั้งระยะเรียบร้อยแล้ว ก็คือสวมเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ตัว นี่นะครับผมระหว่างตัวทุ่นกับตัว ขดลวดนะครับผม นี่นะครับอยู่ในระยะเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่านี่นะครับจะอยู่ ระยะนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับก็คือได้ระยะเขา ต่อไปข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับผม อันนี้ผมออกนอกสถานที่ถ้าอยู่บ้านจะเป็นกาวนะครับผมเป็น เป็นตัวกาวสำหรับจับตัวแกนกับลูกปืนให้อยู่นะครับผมไม่เล่นตัว ถ้าเราไม่ใส่นะครับใช้ไปนานๆแกนตัวเนี้ย จะไปกินกับลูกปืนนะครับผมก็คือแกนจะวิ่งเร็วกว่าลูกปืน แล้วมันก็จะไปกินกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่แน่น ถ้าออกมาข้างนอกอย่างนี้ผมจะใช้วิธีการจิกนะครับผม เอาคีมมาบี้เหล็กนะครับผม ให้มันเป็นตัวจิกลูกปืนนะครับผมก็คือการบี้ให้มันเป็นร่อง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 รอบๆนะครับผม เวลาเราใส่เข้าไปก็อัดเข้าไปกับลูกปืนมันก็จะแน่นนะครับ แต่ถ้าอยู่ร้านก็จะเป็นกาวหรือน้ำยากันขายนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ ผมจะจิกร่องลักษณะนี้นะครับ ให้มันจับกับลูกปืน พอจิกเข้าไปมันก็จะแน่นนะครับ ส่วนตัวบนยังไม่ได้ทำอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู เนี่ยเขาจะหลวมลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยเขาจะหลวมนะครับผมเนี่ยกับเบ้าลูกปืนอย่างเงี้ยด้านเบาๆนะครับ วางลงเนี่ยเห็นไหมร่วงเลยนี่ก็คือมันหลวมนะครับผม แต่ถ้าเราใส่ตัวจิกลงไปนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ จากที่มันหลวมๆตอนแรกนะครับ เห็นไหมครับ มันหลวม อ้าวลองหายนี่ เห็นไหมครับ มันหลวม อ่า พอมันไปถึงปุ๊บ จุดที่เราจิกนะครับผม เราก็กดลงไปล็อกลงไปเลย แต่นี้จะกดยากหน่อย ต้องตอกลงนิดนึงนะครับผม ให้มันจิกลงไปในลูกปืน แล้วก็ตอกแรงไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลูกปืนมันจะเป็นรอยนะครับ มันจะดังแก๊ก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 เวลาเราใช้งานนะครับ อ่า โอเค มาดูนะครับ ฝั่งนี้ นี่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ยังไม่จิก แต่ฝั่งนี้จิกแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตอกเข้าแล้วเรียบร้อย แน่นกึบนะครับ ไม่มีร่วง นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาจิกฝั่งนี้ แล้วก็ตอกลูกปืนเข้าไป เพราะว่าเราตั้งระยะเรียบร้อยแล้ว ตอกแล้วคราวนี้ก็สวมเข้าได้เลย อ่า ตอนนี้ก็ใส่ลูกปืนเรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับผม ลื่นๆนะครับ ตอนนี้ อ่า ถ้าเราตอกผิดวิธี เวลาเราหมุนแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะดังเลยนะครับ มันจะดังกึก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 เลยนะครับ ถ้าตอกผิดวิธีนะครับ เพราะเม็ดลูกปืนมันเล็กมากนะ พอไปตอกผิดวิธีมันจะเป็นรอยข้างในลูกปืนนะครับ เวลาเปิดมันก็จะดัง ตอนนี้แน่นมากนะครับ ด้วยเทคนิคการตอกลงนะครับผม รองบูทและตอกนะครับ ก็คือเราจะตอกจาก ตัวในนะครับ เราไม่รองตัวนอกแล้วก็ตอกนะครับผม เราจะรองตัวในนะครับผม ก็คือเอาบูท เก่ามาสวมหลายๆตัวนะครับผม แล้วก็ตอกลงไป ก็ที่เหลือก็ประกอบเข้าเสื้อนะครับ ที่ว่าไม่ได้ตั้งกล้องเพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับ อันนี้ออกมาข้างนอกคนเดียวไม่มีคนช่วยถือ แล้วไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ อ่า เรียบร้อยประกอบทุกอย่างนะครับผม ชุดหน้าไอ้ด้านหลังยังไม่ประกอบนะครับ ก็คือลองทดสอบนะครับผม ก็คือตอนนี้ผ่านแล้วนะ มาดูใบพัดลื่นๆหลังจากเปลี่ยนลูกปืน นี่นะครับผม ลื่นมากนะครับผม ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดนะครับผม หลังจากเปลี่ยนลูกปืน อ่า จับไว้ดูนะครับ หมุนเบาๆนะครับ ลมพัดเบาๆก็หมุนได้ ข้อดีก็คือประหยัดไฟนะครับผม ความร้อนลดลง นะครับ หลายๆส่วนลมแรงขึ้นนะครับ อุปกรณ์เดิมก็เสื่อมสภาพช้าลงนะ นี่เลยเรียบร้อยนะครับผม เออ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าหยอดน้ำมันให้ลูกปืนนะครับผม เพราะตัวนี้เขาจะมีจาระบีสำหรับลูกปืนนะถ้าเราหยอดน้ำมัน จาระบีเขาจะละลายออกนะครับผมทำให้ลูกปืนเสียเร็วนะครับ ก็จบไปหนึ่งตัวตัวนี้เรทนี้ผมคิดราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้อาการเดียวนะครับ เปลี่ยนลูกปืนไม่เกี่ยวกับอาการอื่น ถ้ามีเปลี่ยน C เปลี่ยนอะไรก็อีกอาการหนึ่ง ตัวนี้มีตัวนี้หักด้วยนะครับ ตัวพลาสติกด้านหน้าแตก ผมก็เลยมาไกลไม่ได้พกมา ก็ใช้ cable tie รัดให้นะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม